กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่ผมช่อง Big แปดแปดเก้า EXCAVATOR THAILAND นะครับนะครับ ทีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับ ที่ว่ามีความขลังนะครับพี่น้องครับ คนแถวนี้เขาบอกว่า
เดี๋ยวผมพูดเต้ไปไหนล่ะ จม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 อุ้ยบ่จม
คนแถวนี้เขาบอกว่าเจ้าที่แรงนะครับ ที่แถวนี้นะครับ เป็นที่สามเหลี่ยมนะครับนะครับ เขาไม่นิยมซื้อกันนะครับฉันที่ข้างเคียงเขาบอกมานะครับ ไม่มีใครกล้ามาหาปลาแถวนี้ด้วยนะครับนะครับ เราก็จำเป็นต้องทำนะครับ
จม จมไหมพี่ตี
นี่ก็หวิด จมอีกครั้งนะครับนะครับ ที่จริงไอ้หน้านี่เป็น หลุมนะครับนะครับ เราเอา เศษหญ้าทับถมเอาไว้นะครับ ก็เลย พอที่จะเดินผ่านมาได้นะครับ นะฮะที่เรา
จมไหมพี่ตี ไม่โอ้ไม่ ไม่จมไม่จมไม่จม จมแล้วไม่จม
เขาว่าเจ้าที่แรงนะครับที่แถวนี้นะครับไม่มีใครกล้ามาหาปลาเลยนะครับ จำเป็นต้องทำนะครับ เพื่อให้ ที่มันเจริญนะครับ มีแต่เศษหญ้า จ้างใครใครก็ ไม่มาตัดหญ้าให้นะครับเพราะกลัวนะครับ นี่นะครับ กลับไปถึงบ้านเมื่อคืนก็โอ้โหฝันเลยนะครับ ว่ามีคนพาไปนะครับที่น้ำ นะครับผมเดินข้ามนะครับ ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับได้กล้วย ส่วนข้างหน้านี่โอ้โห มีอาหารมีขนมมีน้ำเลยนะครับ กล้วยมีสิงสารสัตว์นะครับเขาบอกข้ามไปนะครับ แต่ดูแล้วทางมันคุ้นๆเลยนะครับพี่น้องครับ
เอาเอาถอย
แปลกๆนะครับ ปกติกลับไปถึงบ้านเมื่อคืน เขาชวนผมไปแต่ผมก็ข้ามน้ำไปนะครับ รถไหลน้ำตกไปนะครับ แค่ความฝัน ไม่รู้ จริงแต่เขาว่าที่นี้ เป็นที่แรงนะครับ
อึบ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 เออ
แค่ไอ้ ขุดร่องน้ำข้างๆเลยโหได้ปลาไหลมาเยอะเลยนะครับ ที่ได้นะครับ คอยเกลี่ยหญ้า ใหม่ๆนะครับผมบอกเลยนะครับเริ่มเริ่มตักนะครับ ลงมานิดเดียวนะครับเห็นคลองข้างๆนั้นครับ ตัก จ้วงครั้งเดียวเจองูเหลือมเลยนะครับก็เลยปล่อยไปเลยครับ แต่ตอนที่จ้วงขึ้นมานี่โอ้โหงูนี่ อยู่นิ่งเลยนะครับ เลยจะขี่มาครับแล้วเอาปล่อยแต่ เจ้าของที่กับ คนก็ลอก งูเหลือม อยู่ตรงนี้ครับที่เราร่องน้ำ อยู่ข้างๆเลย นะครับอยู่หลังรถนะครับ โอ้โห ดักอยู่เลยนะครับ ก็เลยปล่อยไปเลยนะครับงูเหลือมครับ ที่นะครับ นี่ก็ ก็พอได้ปลาไหลอยู่นะครับประมาณสี่ห้าตัวครับปลาจะเลาะก็ประมาณสองตัวสามตัวนะครับปลาจะเลาะก็คือปลาคอนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายนะครับ
ขึ้นขึ้นขึ้น
นี่ครับ แต่ผมกลับมาบ้านจริงเลยนะครับไม่รู้ ว่าฝัน หรืออะไร ฝันแบบนี้ ไอ้หลุมนี่ก็ ครั้งแรกก็จมเลยนะครับรถแท็กหายเลยนะครับ ก็เลยเอา หญ้านะครับมา ใส่ตรงนี้นะครับ จริงเป็นหลุมนะลึกประมาณสองเมตรเลยนะครับ หญ้าใส่ก็ โอเคอยู่นะครับไม่จมนะครับมันก็แปลกดีนะครับเนาะ ตาแนวนะครับ หญ้ารอ นะครับนี่ครับโอ้โห
อืมนั่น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  อ่างานยอดจริงๆ
นะครับ
อืม ไม่จม
ไม่จมเพราะว่า ก่อนลงมานี่จมไปแล้วนะครับ เนี่ยเจ้าของที่ก็เลยพูดแบบนี้นะครับ
น่าน่าดีตัวขึ้นมาได้แล้ว
ใส่ปงใส่ปลาเพราะว่า มันก็ไม่เห็นนะครับ ผมเห็นนี่โอ้โห ช่วง ลงไปประมาณแค่ประมาณ โอ้โห ช่วงครั้งแรกปลาเดือดแจ๊กเลยครับโอ้ อะไร โอ้ จมเลยครับ กลับไปถึงบ้านฝันเลยครับฝันแปลกๆ แล้วก็ไม่เคยจำความฝันได้นะครับ เมตรนี้เป็นเมตร ข้างน้ำ ล่อง ข้างนี้ของโอ้โหครับ แถวนี้ครับ มีคนมา ถางหญ้าแค่ ป่า ได้ รู้สึกว่า
จมไหมจมไหมไม่จมนั่นนั่น
รู้สึก เป็นไข้เป็นอะไรไม่รู้ ที่ขามแรงครับ แถวที่แถวบ้านผมนี่เองตรงข้ามเขาเนี่ย ผมก็ทำครับผมกลับบ้านทุกวันเลย ไม่รู้ นะฮะเราก็ลงมาถามมาดูครับว่า จะเอายังไงต่อครับ
อันนี้อัดเลย
อ่าคลิปต่อไปก็มา
ใช่ ใช่ เฮีย กลับหลังกลับหลัง ตัวนี้ก็กำโชว์ดูน้อยกำโชว์ก่อน เฮ้เพ่เพ่เพ่กำโชว์เพ่ โอ้โหอะไรใส่เลยใส่ควันเลย ได้ปลาหนึ่งตัวแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> อาหารครับแกบอกว่าวันนี้ แซ่บอิหลีเลยนะครับโอ้โหลุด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 ปัดโตปัดโตตัวใหญ่โน่เบิ่น ออกได้เหมือ เอาน้ำสะอาดใส่หน่อย